ซีรีส์เงินบำนาญที่ควรรู้นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว ในซีรีส์นี้นะครับ เราจะไปพูดถึงคนเงินเดือน 11,600 บาทบ้างนะครับ ไปคำนวณกันว่าเราจะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมนะครับ ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ เราจะได้ไปเรียนรู้กัน สูตรคำนวณนะครับ เงินบำนาญชราภาพจากประกันสังคมนะครับ เงินบำนาญชราภาพคือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนนะครับ ตลอดชีวิต โดยผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพนะครับ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย และจะบวกเพิ่ม 1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือนนั่นเองนะครับ หมายความว่าทุกๆ 12 เดือนนะครับ ที่เกินมานะครับจาก 15 ปีเนี่ยนะครับคุณจะได้บวกเพิ่มอีก 1.5% นะครับจาก 20% นะซึ่งสูตรคำนวณนะครับจึงจะแบ่งเป็น 2 สูตรดังนี้นะครับ สูตรแรกนะครับก็คือเอา 20 ในกรณีที่จ่ายครบ 180 เดือนเป๊ะๆเลยเอา 20% เนี่ยแหละคูณ 15,000 บาทหาร 100 จะเท่ากับเงินบำนาญ สูตรที่ 2 ในส่วนของ เรา นะครับสมทบมามากกว่า 180 เดือนนะครับ มันก็จะมีการบวกเพิ่มนะครับอีก 1.5% นะครับของระยะเวลา 12 เดือนนะครับ ก็คือ 12 เดือนเท่ากับ 1 ปีนะครับ ก็คูณจำนวนปีไปนะครับ มันก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง อย่างอันนี้เป็นการคำนวณโดยใช้ฐานคำนวณสูงสุดก็คือ 15,000 บาทนะครับ จะเห็นว่าส่ง 20 ปีนะครับ ได้ตั้ง 27.5% นะครับ ได้ 4,125 ส่ง 25 ปีได้ตั้ง 35% ส่ง 35 ปีได้ตั้ง 50% เลยนะครับ สูงสุด ถึง 7,500 บาทนั่นเองนะครับ เห็นไหม ยิ่งส่งเงินสมทบมากก็จะยิ่งมีโอกาสได้เงินบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการคำนวณจากเงิน 11,600 บาทกันนะครับ สมมุติเราทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปีนะครับ จำนวน 11,600 บาทนะครับ เรา วิธีการคิดหาจำนวนส่วนเกินนะครับ ที่จะได้รับเปอร์เซ็นต์ 1.5 เนี่ยก็คือเอา 35 ลบ 15 นะครับ เท่ากับ 20 เอา 1.5 คูณ 20 นะครับ เท่ากับ 30% นะครับ ที่จะต้องไปบวกเพิ่ม 20 บวก 30 เท่ากับ 50% นะครับ 50% ของ 11,600 บาท ก็เท่ากับ 5,800 บาทนั่นเอง นะครับ เงินบำนาญ 5,800 บาทตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา30ปีจำนวน 11,600 บาทนะครับ30ลบ15เท่ากับ15 15คูณ 1.5 นะครับเท่ากับ 22.5 20บวก 22.5 เท่ากับ 42.5% นะครับ 42.5% 11,600 บาท 42.5% ของ 11,600 บาทเท่ากับ 4,930 บาทนะครับได้รับเงินบำนาญ 4,930 บาทตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีนะครับจำนวน 11,600 บาทนะครับ25ลบ15นะครับเท่ากับ10นะ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15นะครับ20บวก15คูณ 11,600 บาทนะครับหาร 100 ก็เท่ากับ 4,060 บาทนั่นเองนะครับ60 บาท 4,060 บาทเป็นเงินบำนาญ ตลอดชีวิตนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีจำนวนเงิน 11,600 บาทนะครับ20ลบ15นะครับเท่ากับ 5 ปีส่วนต่าง 5 ปี 1.5 คูณ 5 ปีเท่ากับ 7.5 เท่ากับ20บวก 7.5 เท่ากับ 27.5% ของ 11,600 บาท ก็จะเท่ากับ 3,190 บาทนะครับตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคม 15 ปีนะถ้าเกิดทำงานมา 15 ปีเป๊ะๆนะครับก็ใช้สูตรแรกเลยนะครับ เอา 20% นะครับของ 11,600 บาทหาร 100 เท่ากับ 2,320 บาทนะครับตลอดชีวิต เอาละต่อมาดูตาราง จำนวนปีอื่นๆบ้างนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา 11,600 บาทนะครับถ้าส่งมาตามจำนวนปีนะครับในคอลัมน์แรกนะครับ จะได้รับเงินบำนาญในคอลัมน์ที่2นะ เงินบำนาญในคอลัมน์ที่2บางท่านบอกว่าเฮ้ย ประกันสังคมเพิ่งมาไม่เท่าไหร่เองนะครับคงไม่มีใครส่ง35ปีนะครับถูกต้อง ไม่มีใครส่ง35ปีแต่อันนี้เป็นการบอกจำนวนปีที่ส่งเอาไว้ก่อนนะครับ คือพูด ไปถึงในวันข้างหน้าในอนาคตนะครับเพราะว่าตามตารางที่ประกันสังคม ในอินโฟกราฟิกแจ้งมาเนี่ยมันมีตัวเลข 35 ปีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คาดการไปในอนาคตนะครับเพราะบางท่านเนี่ยตั้งใจจะส่งประกันสังคมสูงสุดเลย นะครับ เพราะบางทีคนทำงานเนี่ย เดี๋ยวนี้ มันสามารถส่งประกันสังคมได้ถึง 60 65 อย่างเงี้ย 60 เนี้ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำงานได้ตั้งแต่ อายุ 20 นะครับ ใช้ระยะเวลา 35 ปี ในการส่งประกันสังคม มันก็มีโอกาสนะครับ เอาละเรามาลองดูกัน จำนวนปีที่ส่งประกันสังคมนะครับถ้าส่งมา 35 ปีจะได้รับเงินบำนาญ 5,800 บาทส่ง 34 ปีจะได้รับเงินบำนาญ 5,626 บาทส่ง 33 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,452 บาทส่ง 32 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,278 บาทส่ง 31 ปีได้รับเงินบำนาญ 5,104 บาทส่ง 30 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,930 บาทส่ง 29 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,756 บาทส่ง 28 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,582 บาทส่ง 27 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,408 บาท ส่ง 26 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,234 บาท ส่ง 25 ปีได้รับเงินบำนาญ 4,060 บาท ส่ง 24 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,886 บาท ส่ง 23 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,712 บาท ส่ง 22 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,538 บาท ส่ง 21 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,364 บาท ส่ง 20 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,190 บาท ส่ง 19 ปีได้รับเงินบำนาญ 3,016 บาท ส่ง 18 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,842 บาท ส่ง 17 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,668 บาท ส่ง 16 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,494 บาท ส่ง 15 ปีได้รับเงินบำนาญ 2,320 บาทนะครับ นี่คือเงินบำนาญนะครับ ถ้าส่งมาตามจำนวนเท่านี้นะครับ จะได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่ หลายท่านนะครับเข้ามาดูคลิปวิดีโอในซีรีส์เงินบำนาญนะครับ หลายท่านก็ลองคำนวณดูอาจจะฐานเงินเดือนปัจจุบันของคุณนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ sso นะครับ .go.th เว็บไซต์ของประกันสังคมเนี่ย เพื่อดูว่าเราส่งเงิน ประกันสังคมอ่ะส่งเงินสมทบมาแล้วกี่ปี นะครับ มาแล้วกี่ปี แล้วก็มาคำนวณคาดคะเนว่าถ้าเราเกษียณอายุเท่านี้นะครับ ส่งประกันสังคมถึงอายุเท่านี้ เราจะได้รับเงินบำนาญประกันสังคมประมาณเท่าไหร่นะครับ ลองคำนวณดูนะ ก็จะทำให้เราสามารถวางแผนในอนาคตได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ จะรับบำนาญในเร็วๆนี้นะครับ ก็คือยังพอมีเวลาที่จะวางแผนที่จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1506 นะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ